สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยากเป็นยังไงบ้างครับอีเวนต์นี้
ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ แล้วก็น้องๆเจลบอยที่มาร่วมงานเลย์30 ปีวันนี้นะคะ ก็ปีนี้ค่ะเป็นปีที่พิเศษของเลย์นะคะเพราะเป็นปีที่เลย์ครบรอบ 30 ปีในเมืองไทยเนาะ แล้วเราก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็จะมีไปตลอดจนถึงสิ้นปีค่ะ ถ้าจำกันได้ก็คือช่วงต้นปีจะมี Master Flavor ที่เราเฉลิมฉลองรสชาติใหม่ๆของเลย์ทั้งหมด200กว่ารสชาติ ตอนนี้มาถึงงานของ Master of Joy ก็คือเลย์30 ปี จอยได้ทุก gen เลยนะคะ ก็คืองานของวันนี้ ก็เราเริ่มcollaboration ก็คือจับมือกับ BT21 นะคะของ LINE Collection มีพรีเมียมน่ารัก แล้วก็มีสติกเกอร์ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ อันนี้วันนี้เป็นวัน โอกาสดีมากๆ ที่เราก็จะมาเปิดคอลเลกชันใหม่ที่จะไปทำกับไลน์ในช่วงเดือนหน้า แล้วเราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมกิจกรรมของเลย์ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น gen ไหนก็ตาม จะมากับเพื่อนพ่อแม่คู่รักหรือใครก็ตามนะคะ สามารถจอยกับ gen ได้ จอยกับเลย์ได้ทุก gen นะคะ อันนั้นคือจุดประสงค์ของงานนี้ค่ะ
ความพิเศษแต่ละบูธเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
ความพิเศษแต่ละบูธ
อ๋อโหวันนี้มีหลายบูธมาก ๆ เลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ gen 90 Y2K gen ปัจจุบัน Gen Z ตั้งแต่ Gen X Gen Y Gen Z มีทุกอัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามใน 30 ปีที่ผ่านมาสามารถ enjoy แล้วก็มาสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันได้ทั้งหมด จะมีโซนที่เป็นโซนทีวี จะมีโซนที่เป็นโซนเล่นเกม แล้วก็เป็นโซนที่เราซื้อของพรีเมียมมีทุกโซนเลยค่ะ สามารถร่วมสนุกกันได้ค่ะ อ๋อ น้องๆเจลบอยก็ขอบคุณมากๆที่วันนี้มากับพี่ๆนะคะ ก็คือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เป็น Gen Z ที่มีความสามารถ แล้วก็เป็นกลุ่มที่สร้างความ joy ให้กับหลายๆ generation ไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นจริงๆแล้วพี่ๆเองเนี่ยหรือว่าครอบครัวเองเนี่ยก็ enjoy กับความน่ารักของน้องๆแล้วก็ วันนี้มาเพื่อแจก joy ค่ะเลยต้องการจะเลือก น้องๆเจลบอยมาเพื่อที่จะทำให้ความ joy เนี่ย สามารถวิ่งไปหาทุก generation ได้เหมือนกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
อยากให้น้องๆพูดถึงพี่เลเป็นยังไงบ้างมาร่วมงาน
ผมจริงๆก็ดีใจมากเพราะว่า คือแบบรู้สึกว่าโตมารู้จักเลย์แล้วก็อยู่ที่รุ่นใหม่เลย ตอนเด็กกับย่า เรื่องของผมมัธยมช่วงมหาลัย มันก็มีเลย์อยู่เป็นส่วนประกอบตลอดเวลาก็ดีใจที่ได้มาร่วมกับ30ปีเลย์ มัน joy generation ของเขาเซฟของเจน
ครับก็จริงๆก็ต้องพูดว่า ต้องเรียกว่าพี่เลเพราะว่าเดินลืมตาดูโลกมาเนี่ยก็เจอพี่เลแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จริงอย่างที่พี่ปายพูดครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนทุกๆ memory ของผมในการแบบจอยกับเพื่อนๆหรือว่ามีความสัมพันธ์หรือ relationship ต่างๆก็จะมีเลอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ายินดีมากๆที่ได้มาจอยกับเล30ปีนะ
ก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่เหมือนเป็นอีเวนท์ที่พิเศษด้วยเพราะว่าครบรอบ 30 ปีของเลย์อะไรเงี้ย แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมแล้วก็นึกถึงเจลบอยอะไรที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับ แล้วก็แบบมีหลายรสชาติที่ อยากให้กลับมาขายเหมือนกันแบบ <laughs> เยอะมาก
ครับก็รู้สึกดีใจครับ ก็ได้ถึงวันนี้สักทีที่น้องเลกับพี่เลได้ออกงานด้วยกันใช่ก็น้องเลอาจจะอายุ 20 พี่เลอายุ 30 แต่ว่าตั้งแต่น้องเลเกิดมาก็เจอพี่เลบ่อยอยู่ เราก็รู้จักกันมานาน 20 ปีแล้ว ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่เลือกพวกเราเจบอยให้มาออกงานเพื่อส่งความ joy ให้กับ generation ทุก generation
ค่ะก็จะฝากเชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์ของเลย์นะคะ add ไลน์ @LayThailand ได้เลยนะคะ จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ที่จะแจกฟรีอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีการแลกของรางวัลมีเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดกันถึงต่อไปว่าเรามีเกมอะไรบ้างที่ทำให้ผู้บริโภคทุก gen ทุกจอยเนี่ยมาสนุกร่วมกันนะคะ ติดตามได้ทางไลน์ไทยแลนด์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>